Where?
ตัน
A.
ตันปะตัน ตันตันกัน
A.
บายบาย
Bye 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 bye.
ตัน
A B จังแมนมันคือผู้หญิงอีหลีเนาะบักเขียบนี่เนาะ
กันปะ
พรุ่งนี้นางบีจะไปทำจมูกใหม่นะคะมุเจ้าค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวสิได้ทรงใดมาเนาะวันนี้ เนาะตัวนี้มันจมูกมันสั้นไปค่ะ มันบ่สวยค่ะ
สวย
สวยบ่เจเดนครับมามีมามีมามีงามบ่
งาม
งามมามีงามบ่
บอ
เอ้านึงหันว่างามตัวนี้ว่าบอเจเดนครับ เจเดนครับ
เฮ็ด
เจเดนเจเดนครับมามีสวยไหม
หวย
สวย
เฮ็ด
Daddy หล่อไหม
เหรอ
หล่อ
About Jaden.
เจเดนหล่อไหมครับ
มัม
ครับ
Tu as les chaussettes?
เฮ็ด
Dis chaussettes.
เฮ็ด
Dis merci daddy.
ที่
Merci.
Merci. Bisous. Bisous. Je.
ทู
Je.
เทม
Je t'aime.
Encore un bisou.
โอเค
Bisous, bisous.
คุยฝรั่งเศสกับพ่อ Je t'aime.
C'est quoi ça? C'est le? Qu'est-ce que c'est?
เค
Le pied.
เพ
Le pied.
เห็นบ่เห็นบ่ Le pied ว่าซั่นเว้าเท้าภาษาฝรั่งเศส
Ok, encore?
What this one? Hmm? What is this?
เฮ็ด
Chaussette.
What?
เฮ็ด
เสร็จว่าซั่นโอ้ย
Chaussette.
แม่ถามเป็นภาษาอังกฤษหนูต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้คืออันนี้อีหยังเนี่ย
เฮ็ด
ภาษาไทยเรียกว่า What in Thai say?
เฮ็ด
เสร็จมันเป็นภาษาฝรั่งเศส
ผัก
ถุงอะไร อันนี้ถุงอะไรลูก
หุง
ถุงอย่างลูก ที่หนูเคยบอกกับแม่นั้น ถุงเท้าใช่ไหม
เท้า
ถุงเท้า And in English they say what? Sock, yeah?
Et avec daddy, on dit, c'est quoi avec daddy? C'est les,
อืม
c'est quoi?
ปะ
Chaud. Chausse. Dis chaussette.
บอบอ
Chaussette. C'est bobo? Regarde comme ça, hein.
โบโบเขาบอกพ่อเขาว่าเขาเจ็บใส่ถุงเท้าไปเลยเจ็บป่ะ
Ok. Chaussettes? T'aimes bien les chaussettes? Tu veux faire dodo?
You want sleep?
Dodo? On enlève? On enlève les chaussettes?
No.
Non, on n'enlève pas.
What you ask him?
We take off the sock.
อ๋อ พ่อถามว่าจะถอด ถุงเท้าออกพ่อ No.
On enlève les chaussettes?
No.
T'aimes bien les chaussettes?
Take.
T'aimes bien? Elles sont belles les chaussettes? Jaden, elles sont belles?
เย้ย
C'est beau? Ok. Tu veux faire dodo? On va faire dodo ou non?
วันโดโด